สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ เมื่อครม.มีมติไฟเขียวนะครับ อนุมัติเงินเยียวยาเพิ่มในอีกสามจังหวัดล็อกดาวน์แล้วนะครับ โดยรัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาให้รายละ สองพันห้าร้อย บาท กลุ่มประกันสังคมมาตราสามสิบสามนะครับและ ห้าพัน บาท ในกลุ่มประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบ ในจังหวัดที่ล็อกดาวน์นะครับในเก้ากิจการ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับที่ทำเนียบรัฐบาล ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบตามที่สำนักงานสภาพัฒน์นะครับเสนอให้ขยายขอบเขตการบรรเทาผลกระทบและการปรับปรุงรายละเอียดของมติครม.เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมานะครับ เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่ซึ่งศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดนะครับหรือสบค ได้ประกาศยกระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงเข้มนะครับในสิบจังหวัดเป็นสิบสามจังหวัดนะครับได้แก่กทมนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครปัตตานียะลานราธิวาสสงขลานะครับโดยพื้นที่ที่เพิ่มมาสามจังหวัดตามล่าสุดประกาศสบคฉบับที่ยี่สิบเจ็ดได้แก่ จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับ โดยการให้ความช่วยเหลือแรงงานในระบบประกันสังคม แบ่งเป็นสามกลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มแรงงานตามมสามสิบสามในเก้ากิจการหมวด รัฐจ่ายเงินเยียวยาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท และจ่ายเงินสมทบให้ลูกจ้างสัญชาติไทยอีก สองพันห้าร้อย บาทต่อคนรวมแล้วได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สอง ผู้ประกอบการหรือนายจ้างตามหลักการให้ความช่วยเหลือจะได้รับความช่วยเหลือตามลูกจ้างสูงสุดไม่เกินสองร้อยคนในอัตรา สามพัน บาทต่อคนจำนวนหนึ่งเดือน สาม ผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบ สัญชาติไทยที่ยังคงประกอบอาชีพอยู่ในปัจจุบัน และได้รับความช่วยเหลือในอัตรา ห้าพัน บาทจำนวนหนึ่งเดือน ผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตามมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้า และมาตราสี่สิบสัญชาติไทย ที่ยังคงประกอบอาชีพอยู่ปัจจุบันนะครับให้เตรียมหลักฐานเพื่อลงทะเบียนเป็น ผู้ประกันตนมาตราสี่สิบกับสำนักงานประกันสังคมภายในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ นี้เพื่อให้สามารถได้รับความช่วยเหลือในอัตรา ห้าพัน บาทจำนวนหนึ่งเดือนนะครับก็สรุปว่าครม.นะครับอนุมัติเพิ่มเติมอีกสามจังหวัดนะครับ ให้เงินเยียวยากับประชาชนนะครับในกลุ่มประกันสังคมจากเดิมที่ประกาศไปแล้วสิบจังหวัดที่เพิ่มมาอีกนะครับสามจังหวัดได้แก่ฉะเชิงเทราชลบุรีและพระนครศรีอยุธยานะครับ ส่วนนะครับเงินจะได้วันไหนนะครับก็ต้องรอต่อไปนะครับแต่ว่าต้องไปลงทะเบียนนะครับก่อนสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นข่าวดีนะครับที่นำมาแชร์ให้ได้รับทราบกันก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็ว และหากมีความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ